มานั่งรถไฟครับ หนาว <laughs> นั่นนะ หิมะตก ตอน วันนะครับมันจะ นานแล้วไม่ตกตอน วันนี้เช้าวันเสาร์ ของเดือนสอง จำวันที่ไม่ได้ ออกเวลา เจ็ดโมงสี่สิบแปดนาที เวลาเราจะเข้า นี้มันมีปิดเปิดนะครับประตู
本日もジェイアール東日本をご利用くださいましてありがとうございます。
ปิดเปิดตรงนี้ จะเข้าไปข้างในเปิดประตูตรงนี้ครับ
よんばん線に停車中の列車は
กดปุ่ม แล้วก็ปิดให้เราปิดเอง
ろくじよんじゅうはっ
มีปุ่มข้างในให้เราปิดเอง
普通東京行きです。発車までしばらくお待ちください。
มันสั่นมัน หนาว เคยเจอแต่ หน้าร้อนเมืองไทย กาแฟก็น่า อันนี้ใช้การ์ด ผมจะกดกาแฟนะครับ กดสีแดง มีสีน้ำเงินนี้เย็นแดง ตรงนี้นะครับสีน้ำเงินอันนี้สีแดง ใช้การ์ด ทัช โอเคลงมาแล้ว กาแฟ โอเคนี่ก็ปิด
発車はろくじよんじゅうはっぷんです。発車までいっぷん少々お待ちください。
โอเค นี่ในรถไฟไม่มีคนครับ วันนี้เช้าวันเสาร์ โอเคนะครับ